สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ What in my bag นะคะ ช่วงเนี้ยเราปิดเทอมใช่ไหม อาจจะไม่มีกระเป๋าที่เหมือนกันที่จะแบบไปโรงเรียน แต่กระเป๋าก็ยังเป็นใบเดิมนะคะ ก็ยังใช้ใบนี้อยู่ เพราะว่า น้องแบบแข็งแรงแล้วก็สามารถบรรจุได้เยอะมาก เหมาะสำหรับคนบ้าหอบช่วงปิดเทอมนะคะ เราก็ยังต้องอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าเราก็มีไปสอบนู่นนี่นั่นบ้างอะไรแบบนี้เนาะ ก็วัดความรู้วัดความสามารถใดๆเอ่ยก็ยังไม่ได้complete ที่จะแบบนิ่งนอนใจได้นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าเราพกอะไรไปบ้าง Longchamp นะคะก็จะมี 3 ช่องนะ มีช่องเล็ก 2 นะคะ มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกอันนึงนะคะแล้วก็จะมีช่องใหญ่ แบบใหญ่มาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะแบบว่าเอาออกมาทีละชิ้น มาเริ่มที่โซนสมุดกันก่อนนะคะ คือเราชอบซื้อสมุดมากๆทุกคน เห็นสมุดอะไรที่แบบมันน่ารักน่ารักน่ารักเราก็จะแบบซื้อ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  เพราะว่าเรารู้สึกว่าสมุดสวยเราก็อยากจดนะคะ แล้วก็สมุดไหนที่มันแบบ clean clean อะไรเงี้ยเราก็ชอบนะคะทุกคนแบบไม่มีปกใสไม่มีเส้นอย่างเงี้ยแบบชอบมาก ตัวแรกนะคะเป็นสมุด planner นะคะทุกคน ช่วงนี้อินกับการจด planner มาก เพราะว่าได้วาง plan ต่างๆ ว่าจะทำอะไรในเดือนนี้บ้าง ในสัปดาห์นี้บ้างอะไรแบบเนี้ย ก็จะจดจดจดนะคะ อย่างเรานะคะต้องท่องคำศัพท์เนาะ แล้วก็จะแบบจดศัพท์อะไรอย่างนี้นะว่าแบบวันนี้เดือนนี้นะคะ สัปดาห์นี้ของเดือนอย่างนี้นะ สัปดาห์นี้ของเดือน เราทำอะไรไปบ้าง เราต้องการอะไรนะคะ หน้าเดือนนะคะ นี่ หน้าเดือนก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบหลายๆช่อง แล้วก็ติ๊กว่า เดือนที่เท่าไหร่ แล้วก็เขียนว่าทำอะไรบ้างในแต่ละเดือนนะคะ ต่อมาจะมีสมุดเรียน2แบบที่เราชอบพกเลยนะคะ ก็คือจะมีเล่มบางแบบนี้ เล่มบางแบบนี้นะคะ เราจะใช้ในการเขียนพวกแบบทดสอบแบบว่าที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราจะเป็นแบบแนวข้อสอบอะไรอย่างงี้นะคะ ที่เราไม่อยากเขียนไปใน หนังสือโดยตรงนะคะ ก็จะเอาออกมาแยกออกมาเขียนแบบนี้เนาะ สมุดที่2นะคะ เป็นสมุด2คอลัมน์นะคะ อันนี้นะคะเราจะไว้จดพวกสรุปนะคะ อันไหนที่แบบเราเรียนมาแล้วก็จะสรุปไว้แบ่งเป็น part 2ฝั่งอะไรเงี้ย จริงๆคนไหนที่แบบอยากมีสมุดแบบนี้จริงๆ <laughs> ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ จริงๆพับหน้าแล้วก็เขียนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราแบบเห็นว่าอุ๊ยอเนกประสงค์ก็แบบซื้อมาเลยนะคะ คือเราจดไปเยอะมากๆมากๆแบบ <laughs> คือเราใช้ปากกา ไม่กี่สีนะคะ ช่วงนั้นเราเรียนพิเศษแล้วแบบว่าใช้ปากกาสีค่อนข้างเยอะ แล้วเรารู้สึกเราลายตามาก <laughs> เราก็เลยแบบเปลี่ยนมาใช้ปากกาสีเดียวในการเขียนสรุปอีกทีนะคะ เพราะว่าพอเราแบบไปอ่านในหนังสือเล่มใหญ่ที่มีหลายสีสันแล้วเนี่ย พอเอามาย่อเป็นแบบหลายสีสันอีก เราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมันไม่ใช่สรุปของเราอ่ะ มันเหมือนเราเอาแบบคำที่เราเขียนในหนังสือมาแบบแปะไปอีกในนี้ เราก็เลยแบบเขียนใช้ monocolor ในเล่มนี้นะคะ มันอาจจะไม่ monocolor ทั้งหมด อาจจะแบบมี2บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแบบพวกสีน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ พวกสีน้ำตาล สี อะไรไว้ขีดเส้นแบ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะใช้ปากกาเน้นข้อความในการเน้นหัวข้อ หรือใช้ปากกาแดงในการ ดอกจันสิ่งที่เราต้องการซ้ำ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 ไว้นะคะ จริงๆเราไม่ได้เรียนเก่งนะคะทุกคน อย่าคาดหวังกับเราสูงเลยนะคะ เพราะว่าเราเองก็พยายามเหมือนกัน ก็พยายามอยู่ <laughs> แล้วก็ แบ่งทริคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ปรับใช้นะคะ เพราะว่าเราเองก็ เนาะ เราต้องจับมือและก้าวไปด้วยกันค่ะ <laughs> ไปซื้ออันนี้มา คือมันเป็นสติกเกอร์ใช่ปะ เราซื้อไว้นานมากแต่เราไม่ได้ใช้ เราเห็นอันนี้มันแบบมี defect พอดี ตำหนินะคะ ก็เลยแบบ มาแปะแล้วกัน ไม่รู้ว่าคนไหนที่ตามเราใน Instagram บ้าง แต่ว่าถ้าคนไหนที่ตามจะรู้นะคะ ว่าเรามีแมวนะคะ แมวชื่อดาอึนแบบนี้เลย น้องเป็น American Shorthair นะคะ ทุกคน คือแบบน่ารักมาก แล้วหน้าน้องก็น่ารักสุดๆ เราจะเอาอันนี้แปะเลย น่ารักมาก ดูสิ ทุกคนดู เห็นไหม ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าดินสอ ซึ่งกระเป๋าดินสอนี้ได้ตั้งแต่วันเกิดนะคะ นี่น่ารักมาก ซึ่งมันแบบแบ่งเป็น2ช่องนี้นะ นี่ จริงมีน้องๆถามปากกาที่ใช้จดอะไรแบบนี้ จริงๆเราชอบใช้ปากกาเจลนะคะ ซึ่งอันนี้มีเรื่องตลกมาก คือเราอะใช้ปากกาที่แบบลื่น แบบเขียนลื่น แล้วก็ รู้สึกว่ามันแบบแห้งไว เราก็เลยรู้สึกว่าเราใช้ปากกาลูกลื่นมาตลอด แต่จริงๆมันคือปากกาเจล เราแบบอึ้งมาก แล้วเราก็แบบเถียงเพื่อนขาดทุกคำว่า เฮ้ย เราใช้ปากกาลูกลื่นมาตลอด แต่ ทุกคนในกระเป๋าเราอะมีแต่ปากกาเจล <laughs> ซึ่งแบบ โป๊ะมาก เราก็จะมาแนะนำปากกาที่เราใช้กันนะคะ นี่ <laughs> คือปากกาเยอะมากแล้ว แบรนด์ปากกาที่เราชอบมากที่สุดก็คือแบรนด์นี้นะคะทุกคน เป็นแบรนด์ยูนินะคะ เป็นปากกาที่เขียนลื่นแห้งไว แล้วก็แบบสีสวยที่สุดเท่าที่เราเคยใช้แล้วเราถูกจริตมาก สีตัวนี้เลยนะคะ คือเขียนลื่นแล้วก็แบบดีมาก เราซื้อประมาณแบบ 4-5 แท่งแล้ว แล้วอันนี้มีคอลเลกชันชินจังพอดี เราก็เลยแบบว่า ต้องมีอะ <laughs> คือเราชอบชินจังมากนะคะทุกคนคือแบบต้องดูทุก EP อ่ะ ต่อมาที่เราชอบก็คือจะเป็นของซาลาซ่านะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักดีชอบสีชัดแล้วก็สีเข้มแบบ สุดๆ จริงๆมีหลายสีนะก็ไปเลือกได้ แต่ว่าเราซื้อมาเป็นแพ็คนะคะที่เป็น เขาเรียกอะไรคอลเลกชันที่เป็น วิชานะคะของ Pentel Pentel อ่ะออกแบบคอลเลกชันปากกามาน่ารักมาก คือแบบญี่ปุ่นสุดๆเลย คือเราแบบซื้อมา ประมาณ 2-3 อันนะคะ ทุกคนดูมันเป็นแบบลายซากุระอย่างเงี้ย อันนี้ก็เขียนดีนะคะ แต่อันนี้จะเป็น feel แบบปากกาแท่งใหญ่นิดนึง เวลาเขียนต้องเป็นคนที่แบบชอบใช้ปากกาใหญ่อะตัวนี้ดีมากเหมือนกันของ Oniso นะคะ แบรนด์ Oniso เราใช้มาหลายแท่งเหมือนกันทุกคน ซึ่งแต่ละอันมันก็มี รูปทรงออกแบบตัวปากกาเนี่ยแตกต่างกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นไหมนี่มันจะเป็นเหลี่ยมๆ เหมือน feel ปากกา Apple Pencil นะคะ ใช้ปากกา Apple Pencil บ่อยมากๆ จนเรารู้สึกว่าปากกา Apple Pencil เขียนสบายที่สุด เราก็เลยพยายามหาปากกาที่มันแบบ มีเหลี่ยมตรงเนี้ย อ่ะ บางคนอาจจะบอกว่าก็หาปลอกดินสอที่มันแบบเป็นเหลี่ยมๆสิ ทุกคนเราจะบอกว่าอันนี้เหมือนปากกา Apple Pencil มาก แต่ว่าน้องอ้วนนะคะ ก็จะแบบเขียนดีแบบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อธิบายไม่ถูกไปลองใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นโคซี่นะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเรียกว่ารุ่นหรือเปล่า แต่ว่าเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปากกาเซเว่นนะคะทุกคน คือแบบเป็นปากกาเจลเหมือนกัน มันจะมีหัว 0.38 แล้วก็ 0.5 นะคะ อันนี้ก็น่ารักแล้วก็เขียนดีนะคะทุกคน ถูกและดี ก็พกไม้บรรทัดยางลบปกติเลย ใช่ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ถ้าออกจากบ้านคือ Post-it คือเราเป็น introvert อย่างหนึ่ง คือต้องการ Post-it มาก ในสถานการณ์ที่ เวลาจะไปเข้าห้องน้ำ เราต้องวางของหรือแบบวางหนังสือไว้ โดยที่ตัวเราจะเอาแบบพวก iPad อะไรออกไปใช่ป่ะ แต่ว่ามีแค่สมุด กับ แก้วน้ำ เราก็ไม่กล้าไปบอกพี่พนักงานว่าแบบเออหนูเดี๋ยวหนูกลับมานะคะ แล้วก็กลัวว่าจะมีคนมาแย่งโต๊ะเราอะไรอย่างเงี้ย แบบบางทีมีแค่แก้วน้ำเนี่ย เราก็จะเขียน Post-it แล้วก็แปะไว้ว่าเดี๋ยวกลับมานะคะ แล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ <laughs> คือไม่รู้มีใครเป็นเหมือนเราไหม แต่คือแบบเราแบบชอบเขียนไว้นะคะ ดินสอเราแบบพกมา3แท่งนะทุกคน จริงๆดินสอเราใช้แบบหลายแบรนด์มาก แต่ที่ถูกจริตสุดๆก็คือ2อันนี้ แบรนด์ยูนิเหมือนเดิม แต่เราใส่ปลอกดินสอนะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันชินจัง ซึ่งมันก็จะถูกจริตกว่าเดิมมากๆ คือมันน่ารักมากๆทุกคน แล้วมันเขียนดีสุดๆ มันจะให้ feeling แบบ ปากกาแบบ กดไปปุ๊บมันจะกุ๊บลงไปแล้วมันก็เขียนเขียนเขียนต่อคือเขียนสนุกมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยูนิเหมือนกัน <gasps> ทุกคนคือเราแบบเพิ่งรู้ อันนี้ก็ยูนิเหมือนกัน เราชอบมากเลยตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าอันเมื่อกี้ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ตัวเนี้ยดีเหมือนกัน ต่อมาเป็นไส้ดินสอที่อยากจะแนะนำทุกคน เพราะว่าโดนเพื่อนป้ายยามา ปิ้งไส้ดินสอของยูนิ <gasps> ทุกคนคือแบบเราไม่ใช่สปอนเซอร์แต่อย่างใดคือ นั่นแหละทุกคนนะทาสยูนินะคะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นไส้ดินสอที่จะมีหลายสีนะคะ มันเป็น mix color นะทุกคนนี่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าทำข้อสอบนะ เปลี่ยนเอาดินสอไปหลายแท่งเนี่ยก็เปลี่ยนแค่ไส้เนาะ เวลาไส้ปากกาแดงก็ใช้ถูกใช้แก้อะไรเงี้ย แล้วก็มีสีน้ำเงินสีเขียวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ปากกาเมจิก อันนี้อย่างที่บอกก็คือมาคู่กับตัวนี้ค่ะ <laughs> ก็คือเราแบบใช้คู่กันต้องใช้ อันนี้จริงๆมันเหมือนคลิปกระดาษใช่ปะ แต่ว่าจริงๆประโยชน์ของมันก็คือไว้หนีบขนมนะคะทุกคน ปิง เวลากินขนมไม่หมดอะไรเงี้ยก็จะคลิปนะคะ จริงๆมี2ตัวนี่ มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็น่ารัก แต่ว่าตัวนี้ด้านหลังมันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ สามารถแบบกึบๆไปกับเสาที่เป็นเหล็กได้ แต่ตัวนี้เป็นแบบคลิปธรรมดา เรามีตัวเนี้ยทุกคนคือมันน่ารักมาก เราไปดูในร้านญี่ปุ่นนะคะ คือแบบเราอยากให้ทุกคนมาเล่นของญี่ปุ่นมาก คือแบบของสะสมญี่ปุ่นคือมีแต่อะไรน่ารักน่ารักอะทุกคน และนี่นะคะมันเป็นน้องหมาไม่รู้ว่ามันเป็นการ์ตูนหรือเปล่านะคะ เป็นหมาด็อกเตอร์ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ มันจริงๆมันเป็นที่ใส่นิ้วนะคะทุกคน นี่ก็คือ iPad iPad ก็ต้องคู่กับสายชาร์จ <laughs> ซึ่งอันนี้เราแบบพกสายชาร์จ แล้วจริงๆจะมีถุงสายชาร์จด้วย แต่ว่าไม่รู้หายไปไหน ก็จะพก MacBook ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เอามาให้ดู เพราะว่า MacBook หนักมาก ก็เลยแบบไม่อยากแบกมา อันนี้คือถุงจำเป็นนะคะทุกคน ด้านในเนี่ยก็จะเป็นของที่เราแบบต้องมีพื้นที่สเปซนะคะ เอาไว้ใส่แบบพวกโทรศัพท์ด้วย เพราะว่าเวลาเอาของมีค่าเนาะ ก็จะพกไป ของจำเป็นด้านในก็คือจะมีแป้งนี้นะคะ แป้งซับมันนะคะ ของญี่ปุ่นอันนี้ใช้ดีแล้วก็หอมมาก แล้วก็มีทิชชู่เปียกเอาไว้เข้าห้องน้ำ แล้วก็ทิชชู่แห้งนะคะ อุ๊ย สภาพยับเยิน แล้วก็มีหมากฝรั่ง อันนี้หมดแล้ว แต่พอมันหมดเราก็เอามาใช้อย่างนี้ หูฟังค่ะ หูฟังสาย เพราะว่าแบบบางทีคือเราแบบกำลังเรียนอยู่หรือกำลังฟังเพลงดูหนังอยู่ แต่ว่า AirPods แบตหมด ก็ต้องพกไว้นะคะ ต่อไปกันแดด ตัวนี้เราป้ายยาไปแล้วคลิปที่แล้ว ซึ่งเราซื้ออันที่2มาแล้ว อันนี้คืออันเก่านะ คือมันหมดแบบ คือหมดจริงๆ ซึ่งมันใช้ดีมากทุกคนไปซื้อนะ มันได้มา 90 ml แต่เราไม่รู้ว่าใช้กับตัวได้ไหม แต่คือ มันขนาดพกอะคือมันเป็นขนาดพกที่แบบ กำลังโอเคที่มันไม่ใช่ดูมันดูแบบไม่ใช่กันแดดตัวขนาดนั้นแบบทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวอะไรเงี้ยก็เลยแบบพกไซส์นี้นะคะ 90 ml ด้านในนี้ก็จะมี AirPods นะคะ ก็เอาไว้ฟังเพลง ต่อมากระเป๋าเครื่องสำอาง ตัวนี้นะคะเราซื้อจากไดโซคือน่ารักมากเป็นอลิสใช่ไหม กระจกนะคะ พกกระจก พกแป้งพับ พก blush on ลิปสี ที่ดัดขนตา อันนี้ไม่รู้มาจากไหน เราพกเครื่องสำอางแค่นี้เลย ก็คือถ้าออกจากบ้านแบบหน้าเต็มอยู่แล้ว เราไม่ค่อยเติมนะคะ ระหว่างวันจะเติมแค่ลิป ใช่ ส่วน blush on ก็ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ แป้งก็น้อยจะเติม แต่ว่า ก็พกกันความสบายใจนี่กิ๊บติดผม เพราะว่าเราเป็นคนที่รำคาญผมมาก เห็นแบบลอนผมบ่อยขนาดนี้จริงๆแบบ ส่วนใหญ่เรามัดผมนะคะทุกคน <laughs> แบบมัดผมแม้กระทั่งตอนนอนเราก็มัดผมนอน ไอเทมตัวหอมนะคะ เราจะมา อันนี้ก่อน อันนี้ก็คือโรลออนนะคะ ต้องพกโรลออนออกไปข้างนอก เพราะว่า เราเป็นคนที่แบบกลัวว่าตัวเองจะมีกลิ่นตัวนะคะ ก็เลยต้องพกโรลออนกับทิชชู่เปียกเอาไว้แบบซับอะไรเงี้ย ถ้ามีกลิ่นตัวอะไรอย่างงี้น้ำหอม คือทุกคนเราจะบอกว่าแบรนด์นี้คือดีมากๆ อยากให้ทุกคนไปตามแล้วราคาดี แล้วคุณภาพดี แล้วปริมาณดี เราจะมี2กลิ่นที่ชอบนะคะ มีกลิ่นตัวนี้กับอันนี้ เราไม่แน่ใจว่ากลิ่นเดียวกันไหม แต่ว่า ก็ใกล้ๆเคียงกันนะคะทุกคน แต่ว่า2ตัวนี้คือหอมมาก คือแบบหอมสุดๆ คือเราใช้ไอ้ตัวเนี้ยหมดแบบ3ขวดแล้วมั้ง <laughs> คือเราแบบ เราเลยมาเปลี่ยนใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราจะพกไปข้างนอกนะคะทุกคน ซึ่งอาจจะดูใหญ่แต่ก็ พกจริงๆค่ะ <laughs> บางทีเราก็จะพกเป็นตัวไซส์พกพา 5 ml อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ มันไม่พอสำหรับคนรักน้ำหอมจริงๆอะ มันแบบแป๊บเดียวมันก็หมด แล้วต้องมาคอยเติมก็เลยแบบพกอันใหญ่ไปเลยจบๆก็จบแล้วนะคะทุกคน เป็นไงบ้าง มีใครชอบของชิ้นไหนของเราบ้างไหม อย่าลืมไปตามนะ เพราะว่ามันแบบ เลิศมันจึ้งมันอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปใช้ตามกันนะคะ วันนี้ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย